วิกฤตสภาพภูมิอากาศหรือ Climate Change ส่งผลกระทบต่อโลกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และสาเหตุหลักๆ ก็มาจากมนุษย์เราเป็นส่วนใหญ่ เพื่อจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ทั่วทั้งโลกจึงตื่นตัว จับมือกัน ร่วมภารกิจเพื่อพาโลกของเราผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิด Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่เน้นการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มปตท.ในฐานะองค์กรที่ดำเนินธุรกิจมามากกว่า 45 ปี ได้ให้ความสำคัญต่อสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด และได้นำหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการดำเนินธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมเช่นกันค่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจหมุนเวียน คือการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นวงจรต่อเนื่องหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆ ปตท.โดยโครงการบริหารการสร้างประโยชน์ร่วมธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นหรือ Prism จึงได้ผนึกกำลังกับบริษัท Flagship ของกลุ่มปตท.ร่วมกันปรับแนวคิดในการทำงานใหม่ ริเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตการบริหารจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจ แล้วนำไปรีไซเคิลและอัพไซคลิงมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้อีกครั้ง โดยผลงานทั้งหมดได้ถูกรวบรวมนำมาจัดแสดงในงาน PTT Group Circular Economy Forum 2023 ภายใต้แนวคิด Connect for a Better Future รวมพลังสร้างอนาคต เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ และวันนี้ค่ะริดาก็ได้นำไฮไลท์เด่นๆจากในงานมาแนะนำกันด้วย ซึ่งแต่ละโครงการที่หยิบยกมาบอกได้เลยค่ะว่าไอเดียสร้างสรรค์ แถมยังสร้างการหมุนเวียนของทรัพยากรได้อย่างยั่งยืนจริงๆค่ะ เริ่มที่โซนแรกเลยค่ะ จะเป็นนิทรรศการด้าน Circular Economy ของกลุ่มปตท.ทั้งหมด อย่างของปตท.ที่มาในแนวคิด Synergy and Collaboration เป็นการนำเสนอการดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของกลุ่มปตท.ในการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน และสนับสนุนเป้าหมาย Net Zero Emissions ผ่านโครงการนำร่องต่างๆ ทางด้านปตท.สผ.กับแนวคิด From We to World ได้นำเสนอกลยุทธ์ Circular Model for E&P อย่างเช่น การนำเศษดิน เศษหินจากกิจกรรมการเจาะหลุมปิโตรเลียมมาใช้ประโยชน์ เป็นวัสดุทดแทนสำหรับงานถนน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการของเสียจากการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ไทยออยล์ด้วยแนวคิด Top CE We Go ก็ได้นำเสนอการดำเนินงานดีๆ อย่างโครงการบริหารจัดการน้ำ การลดของเสียจากกระบวนการผลิต และนำมาเพิ่มมูลค่า โดยแปลงมาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ในส่วนของ IRPC กับแนวคิด นวัตกรรมที่ใช่เพื่ออนาคตที่ลงตัว ก็มีผลงานเด่นๆ อย่างแบรนด์ Polymax นวัตกรรมจากเม็ดพลาสติก ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างยั่งยืน และลดพลังงานในกระบวนการผลิต มีความแข็งแรงและทนทานต่อแรงกระแทก นำไปใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์ ส่วน GC ด้วยแนวคิดดีขึ้นเพื่อคุณ ดีขึ้นทั่วโลก ก็มีหลายโครงการที่ช่วยสร้างสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อม สังคม และการเป็นบรรษัทภิบาล อย่างโครงการ U-Turn Platform ที่จะช่วยจัดการพลาสติกใช้แล้วอย่างครบวงจร ตั้งแต่วิธีการคัดแยก จัดเก็บ ขนส่ง ไปจนถึงการนำพลาสติกใช้แล้วไปรีไซเคิลอย่างถูกต้อง เพื่อนำกลับมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้ง สำหรับ GPSC ที่มีแนวคิด Energizing Your Waste ก็มีโครงการดีๆ อย่างโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง RDF ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่จังหวัดระยอง ผลิตภัณฑ์รักโลกแบรนด์เทลา มานำเสนอให้ชมกันในงาน และสุดท้าย OR กับแนวคิด โอกาสเพื่อสังคมสะอาด ก็ได้นำเสนอหลากหลายโครงการที่น่าสนใจ ที่ให้ผู้ใช้บริการได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นโครงการแยกแลกยิ้ม โครงการคาเฟ่อเมซอน Circular Living และโครงการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล B100 จากน้ำมันพืชใช้แล้วของร้าน Texas Chicken และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลงานที่นำมาจัดแสดงในนิทรรศการนะคะ ยังมีในส่วนของเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้จากกลุ่มผู้บริหารปตท.ในหัวข้อ Circular Economy in Action อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีพื้นที่สำหรับเวิร์กช็อป Circular Fashion Creative Way to Reuse ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เบื่อเสื้อผ้าตัวเดิมๆ หรือว่าของเหลือใช้ที่เป็นเศษผ้านะคะ แต่ก็ยังแอบเสียดายยังไม่อยากทิ้ง เพื่อนำมาปรับปรุง ซ่อมแซม เพิ่มลวดลาย เพิ่มอายุการใช้งาน แล้วก็ส่งเสริมการใช้ซ้ำนะคะ เป็นทางเลือกให้สินค้าแฟชั่นตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ ซึ่งพนักงานจำนวนไม่น้อยนะคะ ให้ความสนใจกับเวิร์กช็อปนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นโดยยึดหลัก Circular Economy ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ จากวัสดุที่มีอยู่แล้ว รวมไปถึงวัสดุเหลือใช้ เมื่อจบกิจกรรมนะคะ ก็มีการส่งคืนเพื่อนำไปใช้ต่อนำไปบริจาคนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลหรือนำมาเป็นของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมงานได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อลดการเกิดของเสียให้ได้มากที่สุดค่ะ ถือเป็นตัวอย่างกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงผลประโยชน์และแนวทางของเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในองค์กร ธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวัน เพื่อสิ่งแวดล้อมและสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับสังคม และเพื่อให้เราทุกคนค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้ในอนาคตค่ะ